Gundam ก็เป็นของสะสมอย่างหนึ่ง มีตั้งแต่ราคาไม่แพงมากจนถึงโคตรแพงเลย ถามว่าแก่ไหม มันไม่มีวัยหรอกครับ มันไม่มีวัยหรอก เพราะว่าถ้าเป็นนักสะสมผมว่าผมซื้อหมดทุกรุ่นแหละ ครับผมดร.พันอาจ ชัยรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าไม่อ่านหนังสือการ์ตูนก็ ของเล่นมันก็จะเป็นของเล่นพวกหุ่นยนต์ตัวเหลี่ยมๆใช่ไหมครับ มันจะมีของเล่นชนิดหนึ่งซึ่งผมว่ามันก็เก่าแก่พอสมควรก็คือเอาพลาสติกโมเดลมาต่อเราเรียกว่าพลาโมใช่ไหมพลาสติกโมเดล ตัวแรกๆที่ผมต่อก็จะเป็นพวกเรือรบเครื่องบินรบตอนหลังก็ เริ่มต่อกันดั้ม เริ่มต่อกันดั้มที่ต้องบอกว่าสมัยก่อนหาซื้อยากนะครับมันไม่ได้หาซื้อง่ายๆแบบนี้ต้องบางทีต้องไปฝากคนซื้อเข้ามาเลยตัวแรกที่ต่อน่าน่าจะเป็นกันดั้มในซีรีส์ชา Counter Attack เขาเขาเอามาฝากจากญี่ปุ่นเลย การการสะสมกันดั้มก็เป็นของสะสมอย่างหนึ่ง Collectible Item นี้แน่นอนมีตั้งแต่ราคาไม่แพงมากจนถึงโคตรแพงเลยบางคนเก็บสะสมหุ่นเซรามิกบางคนเก็บสะสมหนังสือนะมันมันมันเป็น hobby อ่ะเป็น hobby ถามว่าแก่ไหมมันไม่มีวัยหรอกครับมันไม่มีวัยหรอกผมมองว่าอันนี้มันคือความสุขที่เราได้สะสม ในเรื่องบางบางซีรีส์เนี่ยเราเราดูหลายรอบได้นะครับพอดูปุ๊บเราก็จะเก็บรายละเอียดมากขึ้นมันทำให้เราต้องเสียสตังค์มากขึ้นอย่างตอนนี้ผมเก็บ high grade เกือบครบแต่คำว่าเกือบครบเนี่ย หลายตัวมัน มันต้องมีมากกว่าหนึ่งตัว ด้วยเหตุผลใน ซีรีส์เช่นในวิงเนี่ยมันบอกว่า มากันแนกเขาสร้างมาทั้งหมดสี่สิบกว่าตัวเราก็ต้องไปหาไอ้ตัวรุ่นที่เขาผลิตทั้งกล่องมีสิบกว่าตัวสี่สิบกว่าตัวซึ่งหาไม่ได้แล้วพอหาไม่ได้เราก็ต้องไปซื้อไอ้กล่องแยกมาให้ครบสี่สิบตัวแล้วในที่สุดก็ต้องมานั่งคิดว่าเอออีกฝั่งหนึ่งมันก็จะมีตัวหนึ่งสีเขียวๆใช่ไหม ก็ต้องเอาไม้ครบ มาสู้กันสองฝั่งแสดงว่าดีโรมาตรงนั้นเป็นโครงการใหญ่ อาจจะมีเกือบร้อยตัวอย่างเงี้ยเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันพอพอเราดูรอบแรกเราอาจจะไม่ได้ get อะไรเราเรากลับมาดูรอบใหม่ พัฒนาการของ Gunpla เนี่ยมันมันดีขึ้น พลาสติกมีการเปลี่ยนแปลง โมมีการเปลี่ยนแปลงผมมองว่ามันไม่มันไม่ใช่เรื่องดีขึ้นในมุมที่ว่าจะต้องเสียสตังค์ซื้อแล้วคุ้มไหม เพราะว่าถ้าเป็นนักสะสมผมว่าผมซื้อหมดทุกรุ่นแหละ ซื้อมาเปรียบเทียบมาเรียงกันยังยังมีความสุขเลย
ขอห้าอันดับซีรีส์กันดั้มในดวงใจบ้างครับ
เอ่ออันแรกก็หนีไม่พ้น Iron Blood Orphan ไอ บี โอ เนี่ยก็ ตอบคำถามทั้งเรื่องของ Child Warrior ก็คือคุณมีนักรบเด็ก คุณมีเด็กจรจัดเด็กกำพร้า ที่ไม่มีใครเหลียวเหลียวแลโอ้สารพัดแล้วก็มีเรื่องของ ตัว ความไม่เท่าเทียมกันระหว่างคนที่อยู่ที่โลกกับคนที่อยู่ที่ดาวอังคาร อันนี้น่าสนใจ แต่ว่าต้องทนดูหน่อยนะเพราะว่ามันมันมันสองซีซั่นมันยาวมาก แต่ว่า หุ่นเก็บ เก็บให้ครบนะครับถ้ามีความสามารถเพราะตอนนี้เนี่ยของแทบจะเรียกได้ว่าขาดขาดตลาดไปหมดแล้วแต่จำนวนหุ่นมันประมาณสี่สิบกว่าตัวมันไม่เยอะเท่าไหร่เอ่อเรื่องที่สองก็ Seed แล้วก็ Seed Destiny
อ่าอันนี้ชัวร์อยู่แล้ว
ก็คือมันอะไรอ่ะเขาไปเอาโครงมาจาก Origin อ่ะแต่เปลี่ยนให้มันทันสมัยใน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 ยุคสมัยนั้นนะช่วงต้น millennium ก็จะเห็นได้ว่ามันมี มีหลายฝ่ายเลยมันมีหลายกลุ่มแต่ว่าหุ่นสวยๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าเรื่องเรื่องก็น่าสนใจเพราะว่ามันมีการรบที่โลกเป็นหลักนะครับแล้วก็ภาคหลังจะไปรบข้างนอก เอ่อ ยูนิคอร์นยูนิคอร์นนี่ผมดูน่าจะเกินยี่สิบรอบแล้วมั้ง มันไม่ยาวมากแต่สนุกยูนิคอร์นเนี่ยหุ่นสวยทุกตัวนะครับแล้วก็เขาก็พูดถึงเรื่องเรื่องของการก่อการร้ายพูดเรื่องของเอ่อ ตัวศิลปะดั้งเดิมซึ่งถ้าอยากไปดูตัว Tapestry เนี่ยก็ต้องไปดูที่ฝรั่งเศสตอนนี้เขาเขาเขาเก็บไว้ที่ชาโตอยู่มีของจริงอยู่ แล้วก็ เซต้ากับ Double Zeta ปัญหาของของตัว เซต้าเนี่ยคือเซต้าเราเราเรามีให้ดูแต่พอเป็น Double Zeta นี่ คุณภาพของหนังมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เท่าที่ผมหาได้นะหายากพอสมควร Double Zeta เนี่ยที่จะหาดูแต่ว่าถ้าดูต้องดูให้ครบเซต้า Double Zeta เพราะอะไรเพราะว่าเซต้าและ Double Zeta หุ่นมันสวยมาก เอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อศูนย์ ศูนย์แปด เอ็ม เอส Team Series ถ้าผมไม่รู้ว่าออกอากาศช่วงไหนนะแต่ว่าตอนเนี้ย ใน Gundam Info ก็เอากลับมาลงใน YouTube ใหม่ มันเป็นเรื่องที่พูดถึงการรบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รบแถวบ้านเรานี่แหละ ฉากบางทีก็จะมีกรุงเทพด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวหุ่นเนี่ยก็จะเป็นมันเป็นเป็น side side story ของการการรบระหว่าง ตัวซีออนกับ Earth Federation แล้วหุ่นก็จะมีหน้าเหมือนกับปู่มากเลยแล้วก็มีพวก ตัวหุ่นพวกที่มันเป็นซาคุ มีพวกแซก มีพวก ตัว หุ่นยนต์ปืนใหญ่ ที่ต้องลงมาลบกันแถวๆเนี้ย สนุกแล้วก็ ตัว Gunpla ก็สวยนะ สวย กันดั้มไม่ใช่ super robot ที่มีขนาดใหญ่มากๆ กันดั้มเซซว่าประมาณ สิบแปด เมตร จนถึง ยี่สิบ เมตร ก็ถือว่าใหญ่มากนะ เราเราเริ่มเห็นหุ่นยนต์เท่าเท่าตัวมนุษย์จริง แต่อาจจะไม่ใช่มนุษย์เนี่ย เป็นทั้งมนุษย์และและไม่ใช่มนุษย์เนี่ยเริ่มมีละ ใช้แทนในเรื่องของเอ่อ security ใช้แทนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดูแล ความมั่นคงปลอดภัยในเมืองเนี่ยเริ่มมี เพราะฉะนั้น ในอนาคตอันใกล้เนี่ย เอ ไอ Robotic มันจะมา merge กัน เพราะว่าคุณมีหุ่นยนต์ที่ สามารถที่จะประมวลผลได้พูดง่ายๆมีสมองมีความฉลาด ในอนาคตเนี่ย จะเป็นเรื่องของการทำให้มันไซส์มันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้น ที่ใหญ่กว่า human size ผมว่าประมาณสักเท่าสองเท่าอ่ะ ในอนาคตน่าน่าจะเห็น คือคือพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ มันอาจจะไม่เกิดกันดั้มแบบที่เราเห็นในหนัง แต่มันอาจจะเกิดหุ่นยนต์ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ security หรือหุ่นยนต์สงครามที่ไซส์อาจจะไม่ใหญ่ขนาดนั้นน่ะแต่ใหญ่ใหญ่เกินสัก สอง เมตรถึง ห้า เมตร อาจจะมาใช้แทน armor car อาจจะมาใช้แทน ตัวรถถังก่อน ผมว่าน่าจะเห็นอยู่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูโกดังเก็บกันพลา ครับ
โอเคได้งั้นเรารบกวนด็อกเตอร์หน่อยครับผม
ครับขอบคุณครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น Meta Build คือส่วนใหญ่แล้วต่อ อันนี้ต่อง่าย เพราะมันมันมันเสร็จมาละ อันนี้เป็น น่าจะเป็นกันดั้ม G กันดั้มมั้งเอออันนี้เป็นของฮ่องกง ขี่ตอนนี้ตอนนี้ขี่ม้ามีนะ มีมี ซีรีส์ใหม่ออกมา มันมีม้าสองตัวละ อันนี้ก็ Double O อ่านี่ซาซาบิแล้วก็นี่เอ็กเซียเซเว่นซอร์ดอันนี้ก็ที่มันต่อไม่เสร็จ ไม่ใช่ต่อไม่เสร็จ อันนี้ยังไม่ได้ต่อ มันมันมันต้องซื้อเก็บ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีขาย ในตู้นี้ก็จะเห็นบาบาทอส อันนี้เก็บครบ เป็น เอ็ม จี มีทั้งหนึ่งต่อร้อยแล้วก็ เอ็ม จี ตัวตัวในส่วนนี้ เอ็ม จี สองตัวหน้านี่เป็นเป็นหนึ่งต่อร้อย แล้วข้างล่างนี่ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งอันนี้ต่อครบละที่เป็น เอ็ม จี แต่ตัวมันเก่านะ ตัวนี้เก่า อันนี้ก็เป็นอันนี้ Freedom เนาะ อันนี้ อันนี้ มันมันมันมาถึงห้องจริงๆ ก็ตั้งใจให้ทำห้องนอนเป็นตัวที่เก็บ เอช จี อันนี้แบ่งอันนี้อันนี้ Iron Butt แล้วก็มี Stargazer อันนี้พวกซาคุกับแซก อันนี้ก็พวกจิม อ่าอันนี้เจกันเนี่ยเจกันอยู่อยู่ในโซนนั้นสวยมาก อันอันนี้ก็เป็น S Astray อ่าอันนี้ก็ฝั่ง ฝั่งซีด อันนี้ เอ็น ที เอ็น ที กับตัวที่มันสู้กัน คือ <laughs> มันไม่ใช่แค่นี้นะ มัน มัน <laughs> มันไม่ต้องนอนกันอะ ยาวไปถึงนู่นเลย อันนี้ก็เป็น <coughs> โกดังเก็บ เอ็ม จี เอ้ย เอส เอช จี ถ้าอยากเข้าวงการนะครับ ก็เตรียมเงินในกระเป๋าให้ดี <laughs> แล้วก็ดูซีรีส์เยอะๆ จะได้ทำความเข้าใจตัว combination ของ เอ่อ เวลาเราเอามาจัดคู่หรือจับจับเป็นตัว diorama เนี่ยมันจะสนุกมากนะครับ แล้วก็เรียนรู้ว่าสงครามไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ กันดั้มไม่ได้บอกสงครามเป็นสิ่งที่ดี